ด่วนข้อมูลเปลี่ยนเช้านี้อีสานโดนทั้งแถบฝนชุดนี้แรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำ 97W ที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทย จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ทางตอนบน พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ หลายคนนะครับในช่วงนี้ถามเข้ามาว่าแอดมินครับทำไมฝนจึงตกต่อเนื่องแล้วหนาวไปไหนกัน ซึ่งนะครับแอดมินจะบอกว่าในด้านของปีนี้ลมหนาวมีกำลังอ่อนมากเลยนะครับ จึงทำให้ลมหนาวไม่สามารถที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงพื้นที่ทะเลจีนใต้ได้อย่างต่อเนื่อง เหมือนกับช่วงฤดูหนาวของทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่นนะครับ ปรากฏการณ์ความหนาวของรัสเซีย ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยาก ซึ่งเกิดดอกไม้น้ำแข็งเกิดขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่ต่างๆของรัสเซียในช่วงฤดูหนาวของปีนี้ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยากนะครับ มีปัจจัยและเงื่อนไขหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกัน จึงเกิดปรากฏการณ์ดอกไม้น้ำแข็งขึ้น เมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ดอกไม้น้ำแข็งก็จะหายไปทันทีนะครับ ดอกไม้น้ำแข็งหรือ Ice Flower ปรากฏการณ์ที่มักเกิดขึ้นบริเวณผิวของแหล่งน้ำในบริเวณหน้าหนาวนะครับ เมื่ออากาศด้านบนมีความเย็นมากกว่าด้านใต้ผิวน้ำ น้ำที่แทรกขึ้นมาตามรอยแตกของธารน้ำแข็ง เข้ามากระทบกับอากาศที่เย็นจัด และเกลือที่อยู่ในน้ำจะตกผลึก และทำให้น้ำที่ขึ้นมาทีหลังก่อเป็นน้ำแข็งคล้ายกับดอกไม้นะครับ มักเกิดขึ้นในทะเลสาบใกล้กับขั้วโลก หรือเกิดที่จุดอากาศเย็นจัด ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะเกิดเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ นอกจากพื้นที่รัสเซียแล้วนะครับ 阿拉สกา 65 วันที่ไร้ดวงอาทิตย์แล้วนะครับ ในขณะนี้พบดวงอาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง 23 มกราคม 2566 นะครับ เวลาประมาณ 13:03 น.ดวงอาทิตย์ถึงจะขึ้นอีกครั้งนะครับ หรือปรากฏการณ์ Polar Night หรือคืนแห่งขั้วโลก ซึ่งอุณหภูมิปัจจุบันที่阿拉สกา -6 องศาเซลเซียสนะครับ ต้องอยู่ในสภาวะไร้ดวงอาทิตย์และอากาศหนาวเหน็บ หิมะตกราว 2 เดือนต่อกันเลยนะครับ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าครั้งล่าสุด 18 พฤศจิกายน 2565 อยู่ที่เมืองอุดเซียกวิกนะครับ ซึ่งมีประชาชน 4,500 คน และผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่เป็นชาวเมืองอินูเปียอลาสกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่สหรัฐพายุหิมะหนากว่า 1.5 เมตรที่เมืองบัฟฟาโล รัฐนิวยอร์ก 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ พื้นที่ประเทศไทยของเราไม่มีอากาศหนาว ก็อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจนะครับในช่วงนี้รับฝนกันไปก่อนนะครับ ซึ่งประเทศไทยของเราก็มีฝนตกหนักตกแรงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรีฝนตกไม่ถึง 5 นาที ก็เปลี่ยนจากถนนเป็นคลองน้ำไปซะอย่างนั้นนะครับ จากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำรอระบาย ก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณนนท์รัชชานนท์คนข่าวออนไลน์ รวมถึงภาพข่าว จากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของหย่อมความอากาศต่ำ 97W ในขณะนี้กันนะครับ ซึ่งหย่อม 97W ในขณะนี้ อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง แนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่เวียดนามทางตอนล่าง กัมพูชารวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ซึ่งจะกระจายกลุ่มฝนเข้ามานะครับ ในด้านของหย่อมความอากาศต่ำไม่ค่อยเกาะกลุ่มเกาะก้อนกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่จะกระจายตัวของกลุ่มฝน เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในทุกภาคนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือ ซึ่งนะครับในวันนี้ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นก็ยังคงปกคลุมพื้นที่บริเวณประเทศจีนทางตอนใต้เวียดนามทางตอนบน รวมถึงพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน เมียนมาทางตอนบนอยู่นะครับในช่วงนี้แผ่ลงมาไม่ถึงไทยนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานยังอยู่ที่บริเวณเส้นความกดอากาศที่ต่ำมากเลยนะครับ อยู่ที่ 1,010 จนถึง 1,012 เฮกโตปาสคาลดังนั้นลมหนาวถอย ลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้จึงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน โดยจะเริ่มจากฝั่งล่างก่อนนะครับ ความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาปกคลุม จากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ก็จะมาปะทะกับอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมที่มีอยู่เดิม จากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยที่มีภูมิอากาศร้อนชื้น จึงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำยิ่งเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ก็จะยิ่งดึงความชื้นเข้ามาเลี้ยงในด้านของตัวพายุ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ ในวันนี้พื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนฝนฟ้าคะนองจะลดลงนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนบน ส่วนพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและอีสานทางตอนล่าง รวมถึงอีสานฝั่งตะวันออกจะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเริ่มแผ่กระจายตัวของกลุ่มฝนเข้ามาได้บางส่วนนะครับ ตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ จะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา โดยจะเริ่มจากภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลกันก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไล่เรียงจังหวัดให้ฟังกันก่อนนะครับ ซึ่งในด้านของหย่อมความอากาศต่ำลูกนี้ก็จะแผ่กระจายตัวของกลุ่มฝนเข้าปกคลุมพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกก่อนนะครับ ตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้เป็นต้นไป โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างและฝั่งตะวันออกก่อนนะครับ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา มุกดาหาร นครพนม อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ฝน 30% นะครับ เริ่มบ่ายจนถึงค่ำบางพื้นที่ตกได้ข้ามคืนจนถึงเช้านะครับ ส่วนทางตอนบนบริเวณยอดภูยังคงมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบ 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส จากนั้นกลุ่มฝนก็จะไปที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกต่อนะครับ ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ บริเวณจังหวัดจันทบุรีรวมถึงบริเวณจังหวัดตราด ในช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 31-34 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำอยู่นะครับ ช่วงนี้คลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝน 40% ของพื้นที่ตกได้บางเขตบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่บริเวณภาคกลางในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาส่วนมากจะเน้นภาคกลางทางตอนล่างนะครับ ฝน 30% ของพื้นที่เน้นอุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับ เหลือ 20% ของพื้นที่ ส่วนบริเวณที่ตกจะเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส จากนั้นนะครับ 22 พฤศจิกายน กลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณพื้นที่ของภาคกลาง โดยเฉพาะนะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล กระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก 22 พฤศจิกายน บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี รวมถึงบริเวณจังหวัดตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ 22 พฤศจิกายน จะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง รวมถึงบริเวณจังหวัดสตูล ส่วน 23-24 พฤศจิกายน จะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับ อีสานทั้งแถบจะโดนฝนในชุดนี้นะครับ ทั้งอีสานตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกก่อนนะครับ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี มาที่ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น รวมถึงบริเวณจังหวัดชัยภูมิ รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเช่นกันนะครับ อีสานหลายพื้นที่เลยนะครับ โดนทั้งแถบ จากนั้นพื้นที่ภาคกลาง จะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับ ภาคตะวันออกก็ใช่ย่อยนะครับ พื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ไล่ลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับ คลื่นลมทะเลก็จะมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 2 เมตร ขอให้เดินเรือด้วยความระวัง และเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งในช่วงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป ฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในช่วงนี้ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา เกษตรกรขอให้งดเก็บเกี่ยวผลผลิตไว้ก่อนนะครับในช่วงนี้ เพราะอาจจะเกิดความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรได้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ